พระเจ้าตรัสว่า ฉันตายเพื่อคุณ คุณเต็มใจที่จะตรึงชีวิตเก่าของคุณเพื่อฉันหรือไม่ แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าตรัสกับทิโมธีสำหรับทุกคนที่มีหูที่จะได้ยิน จงฟังพระวจนะของพระเจ้า ผู้ฟื้นคืนพระชนม์ พระผู้ไถ่ของคุณ ฉันมาหาคุณในฐานะมนุษย์ นุ่งห่มด้วยเนื้อมนุษย์ ถ่อมตัว สง่าราศีของเราถูกละไว้ พระเจ้ากลายเป็นมนุษย์ อิมมานูเอล ดำเนินชีวิตเหมือนที่ทุกคนเคยมีชีวิตอยู่ ร่างกาย แต่ไม่ใช่เหมือนมนุษย์มีชีวิตอยู่ในวิญญาณ เพราะฉันสะอาด ไม่มีบาปทั้งในร่างกายและวิญญาณของฉัน เชื่อฟังคำสั่งทุกประการของพระบิดา ไร้ตำหนิ พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ดูเถิด พระเมษโปดกของพระเจ้าไม่มีจุดหรือตำหนิ ถูกส่งมาเพื่อตายเพื่อบาปของโลก แบกรับภาระการล่วงละเมิดในร่างกายของพระองค์เอง ลูกเอ๋ย เจ้าเป็นและจะเป็นลูกแกะที่ฟื้นคืนพระชนม์ แห่งพระเจ้า โดยที่พระองค์ทรงรับเชื้อของโลก โดยทรงทำให้มนุษย์ทุกคนไร้เชื้อโดยสิ้นเชิง เพียงครั้งเดียวเป็นนิจ โดยพระโลหิตของพระองค์ที่หลั่งบนไม้กางเขน การเสียสละที่สมบูรณ์แบบเพื่อไถ่บาป ซึ่งเป็นที่ยอมรับของพระเจ้า โดยที่มนุษย์ทุกคนต้องคืนดีกับพระบิดา หากพวกเขาเลือกที่จะรับของประทานฟรี กลายเป็นบุตรชายและบุตรสาวของเราอีกครั้ง อิสระที่จะเข้าไปในสวนและความรักของเรา ซึ่งพวกเขาจะไม่จากไปอีกต่อไป ชีวิตใหม่ของพวกเขา มีชีวิตอยู่ในและเพื่อพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดพระบุตรของเรา ผู้ซึ่งข้าพเจ้าพอใจอย่างยิ่ง พระเมษโปดก ผู้ฟื้นคืนพระชนม์ ตรัสดังนี้ว่า ดังนั้นเด็กน้อย แม้แต่ทุกคนที่มาชุมนุมกันในนามของเราที่เราอยู่ด้วย เป็นการประชุมอันศักดิ์สิทธิ์ จงมีความเข้าใจเกี่ยวกับแผนแห่งยุคสมัย และการทรงสร้างในวันที่หก เชื้อแห่งบาป ได้เข้าสู่สวนและในวันที่เจ็ด พระเจ้าทรงหยุดพักและทรงอวยพร วันที่เจ็ดและทรงชำระให้บริสุทธิ์ ฉะนั้นเมื่อเรามาและปลดเชื้อทุกคนบนไม้กางเขนฉันใด ผู้ที่อยู่ในเราก็จะต้องตรึงชีวิตของตนที่กางเขนฉันนั้น แบกไม้กางเขนของพวกเขาติดตามเราทุกวัน สำหรับหกวันแรกของงานฉลอง จะเป็นการแสดงทางกายภาพ ถึงคำสั่งของเราที่มีต่อคุณ คุณได้รับการอภัยแล้ว ออกไปและอย่าทำบาปอีกต่อไป จากนั้นจึงแยกจากคนอื่นและความปรารถนาทางโลกทั้งหมด คนแปลกหน้าและแปลกประหลาดที่จงคงอยู่ในความรักของเรา เหมือนที่เรารักษาพระบัญชาของพระบิดา และคงอยู่ในความรักของพระองค์ และวันที่เจ็ด เป็นวันประชุมสุดยอดของทั้งหกคนที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นการประชุมศักดิ์สิทธิ์ การชำระล้างเสร็จสิ้น การพักผ่อนจากการกระทำทุกอย่างที่ต่อต้าน การล่อลวงและความชั่วร้าย เพราะเรามาโดยเร็ว และเราจะยุติการล่วงละเมิดและบาปทั้งสิ้น และทุกสิ่งที่ทำให้ลูกหลานของเราเข้าสู่การทดลองให้หมดสิ้น เพราะเรามาในตอนแรกเพื่อกำจัดเชื้อของมนุษย์ทุกคน เพื่อรักษาจิตใจของทุกคนที่รับจากเรา เพื่อนำสันติสุขมาสู่จิตใจของทุกคนที่เชื่อในเรา เพื่อปลดปล่อยเชลยให้เป็นไท เพื่อเราคือปัสกาของเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้ากำลังกลับมาเพื่อทำลายเชื้อทุกชนิดที่มีอยู่เต็มโลกให้สิ้นซาก ดูเถิดในเจ็ดวัน เราจะทำให้สำเร็จในสัปดาห์สุดท้าย จากนั้นจงพักผ่อน ความสงบสุข หนึ่งพัน ปี นี่คือปัญญา หก วันการสร้าง วันที่เจ็ดการพักผ่อนศักดิ์สิทธิ์ หก วันนับตั้งแต่อาดัม วันที่เจ็ดพักผ่อนศักดิ์สิทธิ์ หก วันในสัปดาห์ วันที่เจ็ดพักผ่อนศักดิ์สิทธิ์ เจ้าจงฉลอง หก วัน วันที่เจ็ดพักผ่อนศักดิ์สิทธิ์ ดื่มและกินเพื่อรำลึกถึงเรา จงเปี่ยมด้วยพระสิริของพระเจ้า เพราะฉันฟื้นคืนชีพแล้ว ใช่แล้ว เราคือผู้ฟื้นคืนพระชนม์ ผู้ซึ่งมามีชีวิตอยู่ในทุกสิ่งที่ได้รับจากเรา เจ้าจะเอาชนะโดยเราเพียงผู้เดียว เพราะเราได้เอาชนะทุกสิ่ง ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว เพราะเราคือจุดเริ่มต้นและการสิ้นสุด อัลฟาและโอเมกา ดูเถิด ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นใหม่เพราะเรา แม้ว่าทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นผ่านทางฉันและเพื่อฉัน อาเมน กล่าวบุตรหัวปีจากความตาย พระเจ้าเหนือสิ่งสร้างทั้งปวง พระเยซูพระคริสต์ ยาฮูชัวฮามาชิอาต ทั้งพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของมนุษย์